อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้นะก็พาลูกเพจนะคะมาชมนะคะรถนะคะรีวิวก่อนส่งนะคะ คันนี้ก็ ลูกค้านะคะได้มาลอง อามาดูที่ร้านแล้วนะคะ คันนี้นะคะจะส่งลูกค้านะคะจังหวัดสุโขทัยนะคะ คันนี้มีไดชาร์จไดสตาร์ทลูกค้าบอกเอาไปเช็คเองนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ คือจะได้ส่งไวๆนะคะ อันนี้ก็ทำให้ลูกค้าใหม่ก็คือ อ่าเป็นกระบะเปิดได้สามด้านนะคะ มีไดชาร์จไดสตาร์ทนะคะ อันนี้ลูกค้าได้มาดูที่ร้านแล้วนะคะ แล้วก็ถูกใจคันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ดำเนินการนะคะ ติด กระจกระบบไฟไอชุดไฟให้นะคะ ก็วันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศ รอบคันนะคะ เป็นเปิดได้สามด้าน นี่นะคะ ก็เตรียม ของขึ้นรถนะคะ เพื่อ จะได้อ่า จะส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ อ่านี่นะคะ สวยๆอีกคันนะคะคันนี้ คันนี้ก็จบไปนะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นกระบะไม้ใหม่นะคะ เปิดได้สามด้านนะคะ แหนบก็ประมาณชั้นครึ่งนะคะ คันนี้เป็นคัสซีหน้าสี่นะคะ ลูกค้ามาเลือกถึงบ้านนะคะ มาเลือกมาลองดูมา ลองขับเรียบร้อยนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็ไปก็ ไปใส่เครื่องให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าลองขับลองขี่เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวรอบคันให้ดูคร่าวๆนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถอีแตนมือสองนะคะ คันประมาณนี้มีอีกนะคะ มีอีกจะมีเป็นระบบ ไม่ไม่มีระบบสตาร์ทกุญแจนะคะ เป็นตัวธรรมดา สามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หรือ อ่าอยากดู รูปทรงไว้ก่อน ก็ add ไลน์ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะคะ เป็นหน่อยเพิ่มพูนเหมือนกัน นะคะ อ่าโอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ชมนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ